ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากซีพี่เลี้ยงอเมริกาในรัฐนิวยอร์กนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะคะ ซีจะได้หยุดอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วค่ะ หลังจากหยุดมาแล้ว1เดือน เดี๋ยวจะเริ่มงานใหม่แล้วค่ะ เช้านี้ก็จะทำน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ ใส่ผงลาบค่ะ บีบมะนาวแล้วก็ใส่พริกป่น แล้วก็ใส่ผงลาบลงไป แล้วก็จะไปย่างเนื้อค่ะทุกคน วันนี้ก็จะย่างเนื้อย่างมะเขือเทศ แล้วก็ย่างแครอทค่ะ ย่างเสร็จแล้วค่ะทุกคน เราไปกินข้าวกันค่ะ วันนี้กินข้าวคนเดียวนะคะ สามีไปทำงานยังไม่กลับ แต่วันนี้เป็นวันศุกร์ละ ไปนั่งแช่ขาที่ hot tub ดีกว่า ระหว่างที่นั่งแช่ขาที่ hot tub นะคะ สามีก็ส่งข้อความมาแล้ว มาว่าได้จองโต๊ะดินเนอร์แล้วนะคะ ไปดูกันค่ะว่าเย็นนี้จะไปดินเนอร์ที่ไหนนะคะ วันนี้เราจะมากินอาหารเนปาลนะคะ สั่งอะไรดีดูเมนูก่อนนะคะ มาแล้วค่ะ สั่งโมโมทอดนะคะ มาชิมกันค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง อ๋อ พริกที่สามีเพิ่งตักไปเมื่อกี้มันเผ็ดมาก เผ็ดแล้วก็หอมมากนะคะทุกคน เกี๊ยวอันเนี้ยอร่อยมาก ชอบมากเลยค่ะทุกคน ส่วนน้ำจิ้มอีกอันก็เผ็ดกลางๆค่ะ อร่อยกำลังอร่อยพอดีเลย แต่เราทั้งสองคนชอบอันที่เผ็ดมากนะคะ ให้10เต็ม10เลยค่ะ อร่อยมากจริงๆอันเนี้ย มันเรียกว่าโมโมนะคะ มันคือเกี๊ยวทอดค่ะทุกคน ร้อนก็ร้อน อร่อยก็อร่อยนะคะ น้ำจิ้มเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันชื่อเรียกว่าอะไรนะคะ แล้วก็ต่อมาเราก็ได้ puri bread นะคะ เป็นขนมปังทอดค่ะทุกคน มันก็มันๆ เป็นของทอดอะค่ะ รสชาติใช้ได้เลยค่ะ ซีสั่งซีฟู้ด sizzler มาค่ะทุกคน โอ้โห ควันโขมงเลย ส่วนสามีสั่งเทนดูรี่ไก่นะคะ สีสันสดใส สีแดงๆ ส้มๆ แล้วก็เขามีข้าวเป็นโถแบบนี้นะคะ เสิร์ฟให้ unique มากเลยค่ะ ถ้วยแบบเนปาล ก็ของซีมีกุ้ง lobster ค่ะ แล้วก็มีหอยเชลล์ เพิ่งสังเกตตัวเองว่าเวลาไปร้านอาหารแบบสั่งหอยเชลล์บ่อยมาก สงสัยจะชอบมาก ไม่รู้ตัว ใน Seafood Sizzler ที่ซีสั่งมาก็จะมีกุ้ง lobster มีกุ้ง แล้วก็มีหอยเชลล์ค่ะ หอยเชลล์แบบว่าตัวอ้วนๆเลยอร่อยมาก นุ่มๆค่ะทุกคน แล้วก็มีเซอร์ไพรส์หนึ่งอย่าง เพื่อนสามีมาร้านเดียวกันเลย โลกอะไรมันจะกลมแบบนี้ แปลกๆไหมทุกคน มาโดยไม่ได้นัดหมาย เขาเดินมาทักนะเราถึงเห็น เขาเดินมาทักแล้วเขาก็ไปนั่งโต๊ะเขาละค่ะ เข้ามาทีหลัง ค่ะสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ